ต้นเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ ตั้งแต่เด็ก แม่บอกกับต้นเสมอว่าอยากเห็นเขาบวช และต้นก็ให้สัญญากับแม่ว่าโตขึ้นเขาจะบวชให้แม่ แต่ก่อนที่คำสัญญาของต้นจะเป็นจริง วันนี้แม้ต้นจะไม่มีโอกาสบวชให้แม่ แต่แม่ก็มีความสุข ที่ได้เห็นชีวิตของลูกชายได้ต่อชีวิตให้กับคนอื่น และอีกหลายคน ด้วยการบริจาคอวัยวะ ในช่วงเวลาสั้นๆของชีวิต เราต่างก็สลับกันเป็นผู้ให้และผู้รับ และนั่นก็คือความสวยงาม ของการมีชีวิต ร่วมบริจาคอวัยวะกับสภากาชาดไทยเพื่อเป็นผู้ให้และรับความสุข